สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำ กึ่งกึ่งบอนไซกึ่งกึ่งสวนถาดเนาะ ก่อนอื่นเลยเราไปซื้อต้นไม้นะคะ ต้นนี้ เรียกว่า ต้น ม่วงเจริญนะคะ มันจะมีดอกสีม่วงๆแต่ตอนนี้มันยังไม่ออกดอกเนาะ ต้นนี้ในราคาเท่าไหร่นะ
สองพันห้า
สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ที่เราติดป้ายไว้ เราก็ไปเวียนดูวันแรกเราก็ว่ามันแพงไป แล้วก็อีกวันถัดมา เราก็ไปดูอีก แล้วเราก็ต่อแล้วต่ออีกจนได้ในราคา สองพัน บาท ซึ่งมันเป็นพุ่มสวยมาก เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ มันเป็นพุ่มสวยมาก แต่เราไม่ต้องการทำให้มันเป็นไม้พุ่ม เราจะทำให้มันเป็นเหมือนบอนไซ เพราะว่า เราจะ เอามาตกแต่ง โดยการตัดกิ่ง โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาในการดัดกิ่งให้เป็นบอนไซ สำหรับงบประมาณในวันนี้นะคะ ต้นบอนไซหรือว่าจริงๆแล้วมันคือต้นม่วงเจริญ สองพัน บาทนะคะ กับ กระถาง กระถางอันนี้มันไซส์ใหญ่กว่าวันนั้นเนาะ สองร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วย หญ้า ที่เราจะมาปูพื้น เพราะว่าต้นม่วงเจริญเนี่ยเขามีดอกเล็กๆสีม่วงเขาจะชอบแดด ฉะนั้นน่ะ สิ่งที่เราจะเอามาปูตรงใต้ต้นเนี่ย เราจะไม่ใช้มอสในวันนี้ เพราะว่ามอสโดนแดดมากๆก็จะตาย เราก็เลยจะใช้เป็นหญ้าแทน กิ่งที่เราตัดตกแต่งออกเราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะเอาใส่ไว้ในกระถาง เพื่อให้มันย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย แล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องใส่ดินเยอะเกินไป เพราะว่ามันจะหนัก ตัดเพื่อให้เห็นกิ่งก้านที่สวยงาม
ดินไม่น่าพอ
ขี้วัว ผสมใบไม้
ต้องเปิด กระถาง
ทำการย้ายกระถางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเอาดินจากกระถางเดิมออกบางส่วน เพื่อที่จะ เราจะยกโคนต้นขึ้นมานิดนึงใช่ไหม เพื่อที่จะเห็นเป็นโคนต้นแล้วก็เห็นเป็น กิ่งก้านของต้นไม้จะได้ดู สวยงาม รากมันเยอะเหมือนกันเนาะ แสดงว่าปลูกหลายปีมากจริงๆ กว่าจะได้เท่านี้ ถึงว่าล่ะมันแพง เราจะเซาะดินออกเพื่อหาโคนต้น ต้นหลักต้นใหญ่ๆของมันนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะเจอไหมนะคะ จะมีไหมหรอก เพราะเราจริงๆเราไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้เนาะ แต่เราชอบตัดชอบแต่งทำการตัดหรือรูดกิ่งกิ่งเล็กๆออกเพื่อความสวยงามนะคะ ปรากฏว่าต้นหลักต้นเดียว ต้นใหญ่ต้นเดียวไม่มี เพราะมันแตกกิ่งแล้วกิ่งที่มันโน้มลงไปใกล้ๆดินมันก็ออกรากหมดเลยปัญหาก็คือมองไม่เห็นกิ่ง จะตัดแต่งให้มันเห็นกิ่ง ให้มันบางกว่านี้ก็เสียดายต้นไม้ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อดัดกิ่งผูกกิ่งเล็กน้อยเพื่อจัดระเบียบกิ่งก้านให้ดูสวยงามหนักประมาณสิบกิโลได้เหรอต้นเนี้ย รวมดิน รวมดินที่ติดต้น ไม่ได้รวมดินที่อยู่ในกระถาง โอ้ ดูมันเป็นราก เดี๋ยวเอามาปลูกต่อ เวลาปลูกจะยกโคนขึ้นสูงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าต้นไม้มันเป็นพุ่มเตี้ยเกินไป เมื่อเรายกโคนสูงปลูกขึ้นสูงหน่อยเราก็จะเจาะตรงกลางแล้วก็เอาไม้เสียบ เพื่อที่จะให้ต้นมันไม่ล้มเนาะ แต่ถ้าเราจะเอากระถางทรงสูงแล้วปลูกลงไป มันก็จะดูไม่สวยอีก อันนี้ก็เลยเป็นความมั่วของเรา เขียวไปหมดเลย ขั้นตอนต่อไปปูหญ้านะคะ บอนไซโกงอายุของเรานะคะ เพียงแค่ซื้อไม้แคระต้นอะไรก็ได้ที่ชอบนะคะ แล้วก็เอามาจัดใส่กระถางแล้วก็ตกแต่งกิ่ง อาจจะตกแต่งด้วยก้อนหินหรือตุ๊กตาเซรามิกเล็กๆน่ารักหรือต้นไม้เล็กๆเพิ่มเติมก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราทำอย่างประหยัดงบแล้วก็อย่างง่ายนะคะ เสร็จหรือยังมีตกแต่งเพิ่มไหม เรื่อยๆ เบื้องต้นเอาแค่นี้แหละก่อน